สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาทำบุญนะครับ มา ทำโรงทานให้นักเรียน มอบทุนการศึกษากิจกรรมหลายอย่างครับมื้อนี้ นำโดยน้องปูปิชาผู้ประพันธ์เพลงว่าสิเศร้าเราครับน้องก็ได้ส่วนมา มาเฮ็ดผมสิมาเฮ็ดโรงทานโรงเรียนได้อ้ายว่าซั่นนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาเห็นบรรยากาศโรงเรียน นะครับ ซัมมาฟาร์มเป็ดหน่อยนะพี่น้องเอ้ยเล็กน้อยอนุบาลตะสั่งตะสั่งนะครับ มื้อนี้ก็สิมีกิจกรรมนะครับน้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโต พี่นันทนาการมาตำส้มตำให้คุณครูให้ผู้ปกครองนะครับแล้วก็มีกิจกรรมร้องเพลง มีเราศิลปินนำนะครับมื้อนี้สิถ่ายบรรยากาศพี่น้องได้เบิ่งกันร่วมทำบุญนำกันครับพี่น้องครับ น่ารักน่ารัก สวัสดีครับ โอ้ยเหมือนเป็ดน้อยเลยลูกสวัสดีครับอาจารย์ครับอนุญาตขอถ่ายนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับขออนุญาตถ่ายนะครับ
น่ารักจังเลยลูก
โอ้ยวัวแต่ส่งผมอ่ะ นะ ครับ สวัสดีครับ
ดีด้วยนะครับวันนี้ครูอาก็ครบรอบวันเกิดวันนี้พอดีเลย นะครับ
บรรยากาศงานครับ
เล่นใหญ่มากวันนี้นะครับมีโอ้โหมี เวทีนะครับมีพี่ศิลปินดารามาร้องเพลงให้ฟังด้วย
ก็ มีส้มตำจัดบูธ
นะครับ
น้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโตสวัสดีพ่อ
นักเรียนเดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามาเลย
ทีมงานพวกเรา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่เอาเราบ่เนี่ย เอาเราบ่อยู่เนี่ย เลี้ยวมาเห็นตากะมาติ่งมุมบับมุมบับอยู่ผู้ใดกันได เฮ้ยหิวเข่าหิวเข่า ครับ
ถือว่าฟาวตัดแต้มไปหนึ่งนะครับตัดแต้ม
พี่โน่อะไรครับ อะไรครับลูก
ครับปอดใหญ่
อะไรลูกคืออะไรคะ
ปอดใหญ่
ฮะ
นี่เห็นพี่อาร์ตนี่ปอดตัวใหญ่ๆก็ปอดใหญ่ตาม
ไก่เหรอ
พิซซ่าครับ
อ๋อพิซซ่า
ใช่จิโน่ลองเอา
ฟังครูฟังครูบ้างครับ
พิซซ่า ไม่เอาอันนี้ก่อนบ่น้องกินบ่
บ่เผ็ด
เออเดี๋ยว
เผ็ดแม่จะเมื่อคืนนี่แม่เห็นแล้วอีปูมันเจ็บ
บ่ เย่
เผ็ด
ปลา
แถวบ่มีข้างหน้าเนี่ยมันก็เลยเผ็ด
เขียวบ่มีเดี๋ยวส้มตำ นี่ให้แม่
สวัสดีค่ะ
บอกเขาแล้วว่าบ่เผ็ด
บ่เผ็ดแม่นบ่ล่ะ
จ้า ข้าวเหนียวในเพื่อน
ข้าวเหนียวอยู่ไสล่ะลูก แม่กิน
เดี๋ยวลูกไปเอามาให้
เพลงก่อน
แม่คือกินง่ายใช่ไหม
น่ะข้าวเหนียวกับตำบักหุ่ง
บัญชีแล้วแม่นี่แม่
ปลาไก่ตองเล็กกว่าแม่พี่น้อง
พระขั้นจองให้แม่
ปลาไก่ตองนี่แม่เอามาตำมันจ่าจีนี่
ป้าเดินทางมาไกลแท้ ดู
จำได้หอดผักเนาะ
จำได้ว่าปากเจ้าของ มาไก่หายมาจากที่ดีมัน
โอ้แซ่บแด้มันยืดน้ำเนี่ย
ครับ
ขี่รถมาได้เนี่ย
ที่หล่นมาแล้ว
คุณน่ะเนาะอ๋อ
ขี่รถมาไกล
เอาฝากไว้วัดทำสองพี่น้องครึ่งหนึ่งเอามาให้
ครับ
อีปูวันเกิดมันครึ่งหนึ่ง
จ้า เออ
แล้วก็เอาลงกรุงเทพครึ่งหนึ่ง
ปลากระจองเนี่ย
เออ
นั่นลูกหลายคนเนาะ
อืมแปลว่าเอามาหลายเติบเนาะ
หลายเติบ
อ๋อไปควบคิดถึง พี่น้องเอ้ยเบิ่งสาวนักเรียนเด้อบัดนี้ ปาดตัว ตะกี้ว่าเห็นตาเตะตกกกล้วยเนาะทอบไล่ไหม
เออ
ตำรวจแห่งชาติไหม
จ้า
นี่เราผู้เตะกกกล้วยพี่น้องเด้อ
จ้า
ธรรมดาได้แม่
เรียบร้อยโรงเรียนจริง
เป็นสาวนักเรียนแล้ว
สาวนักเรียนแล้ว
เขาให้เป็นหยังก็เป็น
เป็นยังเป็นมัด
มักหลายเรื่องอันแม่อันเถียงกันกับแม่ใหญ่นั่นแม่
โอ้อันผู้บ่าวใจบ้านอีสานจวด
เออ เพื่อนอันแม่ใหญ่น่ะเพิ่นอยู่ไสแม่นั่นน่ะ
อันบ่ได้ อยู่อันเขื่อนอุบล
อันแม่เราก็เป็นนักแสดงบ่
บัว
แต่เราก็เลยบ้านๆเนาะ
เรื่องแรกเลยของเราเหรอ
ผมมาเราก็เป็นบ้านๆดีไหม
โอ้บ่เป็นบ้านทั้งไหน
ธรรมชาติเนาะ
เรากินเหล้า
เออเป็นธรรมชาติ
เรากินเหล้าเราอยู่กับพื้นบ้าน
เนี่ยถ่ายวิดีโอดิไปบอกเพื่อนเขาเจ้าดิ
โอ้เออแล้วมากินเหล้า
เอ้ยก็สอบลงสอบลง
โอ้ยหาเมือง
โทษถ่ายวิดีโออยู่
บ้า
เออบ่เป็นหยังดอกแต่ในเรื่องก็ยังผิดกันเนาะ
เออในเรื่องผิด
ผิดกันเองสิเป็นหยังแล้วเป็นไงแล้วแต่เราก็เลยเนาะมา มันก็อยู่กับผู้เล่นนำแม่ก็ กับซอยเพิ่นไปนำเนาะกับผู้กำกับจังซี่เนาะ
โอ้ย
เคมีเข้ากันเลยบ่บัดนี้
เรื่องเต้นนี่เอาจังหวะใดของเราอ่ะบ่มีผู้ใดคือเราเลย
เหรอ
เราเต้นเก่งขนาดเลย
<laughs>
เออ
มักแต่น้ำอันยังกับเฮียนติดกันไหม
เรานั่นเออ
ห้องน้ำเสียอันไหม
บ่ได้บอกเลย
เออ
เก่งขนาดนี้ฮะเนี่ย
เออมาน่ะ
ความเว้าของเราบ่มีของมีค่าเลย ป๊าดโถวะ
เออ
สุดยอดเลยแหม
โอ้
นั่นแหละโอ้จะมันบักบอยมันหา
เออ หาได้ถึก
ได้ถือกับแม่แถวๆว่ะเออก็จังค่อยได้เป็นเพื่อนกันอยู่ซุมื้อนี่
เออ เออ โอ้ก็เลยเป็นเพื่อนกันไปเลย
เออ
ครับอาจารย์ครับ อนุบาลไหนคะ
บอกยูโรอนุบาล3 ขวบ
<laughs>
อบตเขาเพิ่ม ยิ้มเลยยิ้ม
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวที่นี่เด็กๆทานเก่ง
โอ้ย ปัดเป็ดหน่อยพี่น้องเอ้ยอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยคนไหนกินคนอ่ะ สาวอ้วน จำเป็ด
เอามันต้องทนเต้น นึกคือการเมื่อกี้ขอมาจัดให้เลยจัดให้เลย ปอยฝ้ายกับยายสอนและจวดจ้าพร้อมด้วยไม่แดง เต้นอีกรอบ อ่ะ สวัสดีครับ เต้นเต้นเต้น มันเป็นกึกกึกกักกัก กึกกึกกักกักมันเป็นกึกกึกกักกักมันเป็นกึกกักกักมันเป็นกึกกึกกักกักมันเป็นอย่างไรจังไอติมเฮียไอติมเฮียแล้ว ดีดีดี ดีดีดี ดีมันต้องพอ โอ้ยแม่ผ้าหลานมวน ส่งลงเสียงเล็กมันเป็นส่งลงเสียงเล็ก ส่งลงเสียงเล็กมันเป็นส่งลงเสียงเล็กมันเป็นของบอลมันเป็นคือโซ่บนเสียงมันเป็นอีเป็นเสียงมันเป็นของลงเสียงเล็ก จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน จังสันจังสี่สัน โอ้ นี่น้อยกับมา อย่าตามลูกกูได้ จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนถอนได้บ่แม่นฝันไหน
ผ่านไปครับชุดมันต้องถอนไปลูกข้อ
โอ้โห
ฝนมาแห้ง
สอหอดูด้วยนะครับสอหอยังมีเรื่องรุ่นเยอะมาก
วัยรุ่นเยอะมาก
อันที่ว่าเราบ่ให้กินเราแต่ว่าไปแล้ว มาจังเลยตั้งใจเป็นที่บอกกันแล้วยามใจมันอดใจบ่ไหวแต่เลยต้อง เราถ้าบ่เศร้าไป เอากันเลยถ้าหากยังมีแล้วผมคอยบ่สมา
ตั้งใจว่าสิอดแต่มันต้องอดบ่ได้จะบ่เห็นดังใดอยากกินตั้งแต่เราแต่ว่าสิเศร้าเราแต่ว่าสิเศร้าเราแต่ว่าสิเศร้าเรา
เป็นลาเป็นเจ้าความดีที่ ขอน้ำร้อน ว่าอยากฟังเพลงสู่
ทั้งที่รู้ ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้า
หอบ แต่หัวใจมันรำร้องไม่รู้จะห้ามอย่างไร
ต่อนะครับเด็กชายชยดลพิมพ์วังกลุ่มครับ
ชยดล
ชยดล
ทีมบางกลุ่มเชิญเลยครับขึ้นไปลูกขึ้นมาขึ้นมา
เชิญครับเชิญครับขึ้นไปเลย
รับสองลูกรับส่งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มองกล้องลูกมองกล้องมองกล้อง
ต้องรับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปทางนี้เลย
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับรับต่อม
เรามองกล้องมองกล้องซ้ายมองกล้อง
องกล้องหน่อย
เรามีหนังสือพิมพ์
เยี่ยม
ผมมองนู่นมอง
ขอบคุณครับเอาวาดสวยๆมองกล้องหน่อยลูกมองกล้องมองกล้อง
ครับผม
เรียกโมเรียนมาทำแม่หมอลำพากันมัว มีดังไรกันตัว ฝนตกมาสู่อีสาน
โอ้ยใคร
โมมากินแก่ทุกวันแรกก็ประทาน ไฟคุยเป็นตางานเล็บยาอ่อนตามกันนารุ่งแจ้งของผู้รู้ตื่นเช้า รีบออกมา เร่งรถไปหดนารีบนำฟ้า ดังโก
ถุนอาคารนะครับ ถ้าได้ยินเสียงแล้วนะครับ ให้มารวมกันที่โรงอาหารในเวลานี้นะครับ